ครับผู้ใดได้เบิ่งแน่ครับการแข่งขัน Volleyball VTV ครับที่เวียดนามหมู่บ้านนี่ครับ โอ้ยเวียดนามจะแม่นเขาเจ้าอยากชนะเฮา เขาเจ้าว่าเฮาบ่มีกติกาแล้วเขาเจ้าสิชนะเฮาได้ พอการแข่งขันผ่านไปแล้วเป็นจังไดล่ะครับ <laughs> เอ้ยม่วนกุบเลย ว่ามันรอบชิงชนะเลิศโลด น้องๆเล่นได้ดีครับสรุปแล้วทีมไทยชนะเวียดนามได้3-1 เซต เซตที่1เนี่ยเขาแพ้เวียดนามไปด้วยคะแนน20-25ครับ เซตที่2นี่ไทยมาดีมาแห้งแก้เกมมาก็เลยชนะด้วยคะแนน25-16ครับขาดจังปัง เวียดนามปากบ่ออกครับเซตที่2นี่ เซตที่3นี่ไทยชนะด้วยคะแนน25-22เพิ่นฮึดขึ้นมาสู่ ได้22เกือบแม่นนั่นเวียดนามปาดชนะได้ เซตที่4นี่ไทยชนะด้วยคะแนน25-19คะแนน สรุปว่าไทยชนะเวียดนามได้3-1เซตครับเมื่อวานนี้ กองเชียร์มิดซีรีพี่น้องเอ้ย โอ้ยที่แรกเขาเจ้าได้แต้มมาตั้งโฮว่าซั่นเฮว่าซั่น ก็ยังว่าจะให้เขาเจ้าได้แต้มเวียดนามนี่ เขาเจ้าเฮเขาเจ้าโฮเฮาได้ เฮ็ดให้มันขาดครับไปเล่นกับเวียดนามนี่ เฮาสิได้เปรียบ ก็ปล่อยให้เขาเจ้าได้คะแนนนั่นโอ้ยเสียงเชียร์เขาเจ้านี่ลั่นประเทศอยู่ เขาเจ้าเชียร์บ่ค่อยมีมารยาทปานใดเด้เวียดนามนี่ แต่ว่าถ้าเฮาได้แต้มแล้วมิดซีเรีย <laughs> ตู้แช่เล่นบ่ออกเล่นนั่น แป๊กเล่นเออร์เลอร์หลายครับเมื่อวานนี่จนได้เปลี่ยนตัวออก อันนี้ขนาดว่าไปบ่ได้เต็มทีมบ่ได้ฟูลทีมนะ ยังขาดน้องเฟิร์นยังขาดน้องกัญญารัตน์ แล้วก็ไปชิงแชมป์โลกอยู่กันหลายคน อันนี้ไปแค่เครื่องทีมนะครับ ว้ายถ้าไปฟูลทีมก็ขอโทษที่แหละครับเวียดนามครับบ่ได้พ่อเสียดผมว่าหั่น สิมาอ้างแต่ว่ามีกติกาแก้วพิน บัดกติกาบ่อยู่แล้วเป็นจังไดล่ะบัดนี้ ปากบ่ออกเลย ตู้แช่ก็บ่ได้เก่งกาจอีหยังดอกครับเอากำลังมาฆ่าซื่อๆเพิ่นว่าเพิ่นมีกำลังหลายก็ตีเอาตีเอาแต่ว่าเทคนิคลูกเล่นต่างๆนั้นบ่ค่อยมี ตู้เย็นคือกัน ลักษณะเดียวกันพวกนี้ใส่กำลังครับ พอจับทางได้พอปิดบล็อกได้หั่น จบเฮ็ดเซเวเลย เห็นบ่อันตู้เย็นจนไห้ เมื่อวานนี่ตัวบ่ลงไหล ตัวไปถึกบล็อกเขาเนาะเขาอัดเนาะ เขาจับทางได้เพราะว่าเล่นแต่แบบเก่าโยนมาแต่แบบเก่าขึ้นบ่ออกซอกบ่เขาโยนให้ตู้เย็น เขาก็จับทางได้จนตัวเนาะ โอ้ยเขาก็เมือง volleyball เป็นเนาะ เขาก็ปิดทางตู้เย็นยืนทางใดเขาก็บอกเขาก็มายืนท่าแล้ว ตีแห้งๆบัดนี้ความแห้งมันไปแห้งมันก็มาแห้งครับ หมู่ก็เก็บบอลบ่ทันเก็บบอลบ่ได้ก็ตกพื้นก็แพ้ เสียแต้ม เท่านั้นแล้ว <laughs> ว้าย โอ้ยจังว่าไปอ่านมันคอมเมนต์เวียดนามด่านักกีฬาหมดประเทศ จะแม่นไปแต่เลยตวนบ่เลยก็ได้ ส่วนหนึ่งเขาก็ต้องเห็นใจนักกีฬาเด้ครับเขาทุ่มเทเขาอยากชนะ เขาแบกความกดดันเขาแบกภาระไว้ พอเขาเฮ็ดบ่ได้นี่ ทัวร์มันก็ไปลงเขา เว้าเรื่องสู้เรื่องซนนี่เขาเจ้าสู้ตัวเวียดนามนี่ สังเกตเบิ่งแม่เขาเจ้าทำสงครามนี่ ตัวน้อยๆพายปืนลากขี้ดิน แต่ว่าจิตใจเขาเจ้านี่เขาเจ้ามีใจนักสู้ คันเปรียบเทียบใส่กับบ้านเฮานี่คือ คันมันเถียงคนก็เถียงบ่ลงคน เอาชนะเอาหัวขาดคาเว้าง่ายๆเพียงแต่ว่าเทคนิคเขาเจ้าบ่ทันได้หลายบ่ทันได้พลิ้วเพราะว่าเขาเจ้าเล่นเฉพาะอยู่ในบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าเก่งอยู่ในบ้าน ยังบ่ทันออกโลกภายนอกหลาย คันเฮาไปสามารถสู้เขาได้ในบ้าน ท่ามกลางเสียงเชียร์ท่ามกลางแรงกดดัน จักเสียงโห่เสียงหยังได้เวียดนามนี่เขาเจ้าเชียร์จังซั่น บ้านนี้เฮาชนะเขาได้ก็หมายถึงว่าเฮาเก่งเติบ สำหรับอันดับหนึ่งในรายการนี้ก็คือรัสเซียครับอันดับ2เวียดนามทีมใหญ่ อันดับ3ไต้หวัน อันดับ4ฟิลิปปินส์ อันดับ5คือไทยครับอันดับ6เวียดนามU21อันดับ7นี่เสฉวนอันดับ8ออสเตรเลีย รายการ VTV ครับของเวียดนามนี่ ส่วนมากแต่ละประเทศนี่เขาเจ้าบ่ค่อยได้ส่งอันตัวจริงตัวหลักมาครับ ส่วนมากก็สิส่งทีมเยาวชนทีม สโมสร เพื่อมาฝึกทักษะเพื่อมาเข้าร่วมเมื่อมีการเชิญไปซื่อๆเด้ เพราะว่ามันบ่แม่นถ้วยสำคัญอีหยัง มันบ่มีคะแนนอันดับโลก ปีกายนี้เวียดนามก็เสียแชมป์ให้รัสเซีย ปีนี้ก็เลยไปเชิญเขาเจ้ามาอีก เพราะว่าคิดว่านักกีฬาเจ้าของนี่ก็เก่งขึ้นหลายโดยเฉพาะตู้เย็น แล้วก็มีโฟที่มาร่วมอีก สิเอาแชมป์ขึ้น ก็ไปเชิญรัสเซียมาอีกแหละครับ ก็มาเจอกันในรอบชิงอ่ะโว้ย สู้เขาบ่ได้ เพราะว่าคือผมบอกหั่นล่ะคิดบ่ออกซอกบ่เขาก็โยกให้แต่ตู้เย็นตู้เย็นอยู่หั่น รูปเกมเขาเจ้าบ่หลากหลายคู่ต่อสู้เขาเจ้าก็เลยฮู้ทางครับ ฮู้ทางเขาก็ปิดบล็อกก็จบ เสียแชมป์อีก ให้ ปล่อยโฮเลยเมื่อวานนี้หลังจบการแข่งขัน เพราะว่า แรงกดดันมันหลายครับ เวียดนามเขาก็ฮู้อยู่แล้ว ถ้าได้ก็ตบมือลั่นสนาม ถ้าบ่ได้ก็โฮครับ <laughs> นักกีฬาก็เลยปล่อยโฮเลยเมื่อวานนี้ นี่ล่ะเฮ็ดให้เฮามองเห็นว่าการที่เป็นฮีโร่อยู่ผู้เดียวแบก ทีมอยู่ผู้เดียวมันเสี่ยงต่อทีมครับ เกิดมื้อใดมื้อหนึ่งเจ้าบ่อยู่เกิดเจ้าเจ็บป่วยเกิดเจ้าถูกซื้อตัวไปทางอื่นล่ะทีมที่เหลือนี่สิเฮ็ดจั่งใด ขาดผู้เดียวนี่เฮ็ดจบเลยครับ เห็นบ่ทีม Volleyball ของเกาหลี ขาดคิมขาดมือเซต ขาดแค่คนสองคนหนึ่ง เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ทีมของเกาหลีซุมื้อนี้ ลุกบ่ทันได้ขึ้นอยู่ครับ 2 ปีแล้ว ปีนี้รู้สึกว่าสิมาไคแน่ คือมันเป็นจั่งซั้นอีหลี เขาเอิ้นว่า Volleyball เนี่ยมันเล่นเป็นทีม ทุกคนมีความสำคัญนำกันเบิด บ่แม่นว่าเจ้าสิไปเก่งผู้เดียว ก็ดีอยู่ดอก ให้เก่งก็ได้ เพียงแต่ว่าหั่นมันอันตรายครับ เก่งมันก็ต้องเก่งหลายคน ทีมไทยเฮาบ่ค่อยมีตัวเด่นดอก อยู่กับว่ามื้อใดผู้ใดฟอร์มดี ผู้ใดบาดเจ็บก็พัก แค่นั้นล่ะ ส่วนทีมไทยที่จะไปแข่งในรายการ VNL เพิ่นก็บินไปฮอดสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วครับ แต่พอไปฮอดแล้ว โค้ชออดเพิ่นก็บ่ทันให้นอน บ่ทันให้นักกีฬานอน เพราะเพิ่นว่ามันบ่ทันแม่นเวลานอนของประเทศเขาเจ้า เฮาสิได้ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศเขาเจ้านี่อยู่หลายมื้ออยู่ เพราะฉะนั้นเริ่มปรับตัวตั้งแต่มื้อนี้ล่ะว่าซั่น หลังจากลงเครื่องแล้วนี่ มันก็สิเป็นกลางคืนของประเทศไทย แต่ว่าอยู่พุ้นมันเป็นยามมื้อเว็น เพิ่นก็ให้นักกีฬาไปหาย่างเล่นย่างยืดเส้นยืดสายตากแดดตากหยังซะก่อน แล้วก็กลับมาซ้อม กินข้าวกินปลาพุ้นละ ฮอดเวลาแลงก็จั่งพากันพัก นี่มันเป็นปัญหาหนึ่งแหละครับ ที่นักกีฬาต้องเจอ เพราะว่าเฮาสิได้เดินทางไปแข่งอีกทวีปหนึ่ง จั่งไปอเมริกานี่ 20-30 ชั่วโมง โอ้ย นั่งเครื่องบิน มันก็อ่อนกะล้าเด้ครับ แค่เฮานั่งรถชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่ก็ยังเพลียแล้ว ก็แม่นอยู่ดอกมันได้นอนเทิงเครื่องบิน มันก็อาจจะบ่ได้เมื่อยคือขี่รถปานใด แต่ว่ามันก็เมาเครื่องคือเก่าหั่นล่ะครับ โดยธรรมชาติของมนุษย์นี่มันต้องติงไปติงมา ย่างไปย่างมาครับ ไปนั่งๆนอนๆอยู่จั่งซั้น มันก็เพลียคือเก่า สำหรับตารางการแข่งขันในสนามที่ 3 นี่ วันที่ 10 กรกฎาคมนี่ เฮาสิเจอกับสหรัฐตอน 7 โมง 30 วันที่ 11 กรกฎาคมตอนตี 4 เฮาสิเจอกับเยอรมัน วันที่ 12 กรกฎาคม เฮาสิเจอกับโดมินิกัน ตอนตี 4 คือกัน แล้วเฮาก็พักมื้อหนึ่งครับ คือวันที่ 13 แล้วก็มาแข่งในวันที่ 14 กรกฎาคม ตอนตี 3 เฮาสิเจอกับแคนาดา เพราะว่าในสนามที่ 1 สนามที่ 2 นี่เฮาเฮ็ดคะแนนมาบ่ดีครับ คะแนนเฮาได้แค่ 5 หนึ่งเด้ มี 5 แต้ม เฮายังเสี่ยงต่อการตกชั้น เพราะว่าปีนี้มี 18 ทีมเข้าแข่งขัน ต้องมีทีมหนึ่งครับที่ตกชั้น คือทีมรองบ๊วยทีมสุดท้าย เพราะฉะนั้นมีสามทีมที่เสี่ยงอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือ เซอร์เบีย ทีมไทย และก็เกาหลี จักไผเป็นไผ คะแนนสูสีกันครับ สามทีมนี่ บัดนี้เฮาลุ้นว่าอยากให้เกาหลีแพ้ แต่ว่าในสนามที่ 3 นี่เกิดเกาหลีเป็นบ้าชนะขึ้นมาเลยเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ว้าย งานเข้าเลยทีมไทย เว้าบ่ได้เลยครับ เกาหลีนี่ห่าเทื่อชนะทีมเก่งๆมาก็มี คือทีมไทยชนะจีนปีกายนี่ ชนะอันตุรกีหมู่นั่น เพราะฉะนั้นใน 4 ทีมในตารางนี่เฮาต้องชนะทีมใดทีมหนึ่ง จังซั่นก็ชนะ 2 แห่งดี ชนะ 3 แห่งดี เฮามาโฟกัสว่าเฮาสิชนะไผได้แน่ ก็จังสหรัฐนี่ก็สิยากอยู่ เพราะว่าสหรัฐนี่นักกีฬาเขาเจ้าหลาย เขาเจ้าเปลี่ยนนักกีฬาอยู่บ่เซา แล้วเฮาสเกาข้อมูลนักกีฬาเขาเจ้าบ่ได้ และซ้ำบ่หนำมันก็เล่นในบ้านเขาเจ้าครับ โอกาสชนะนี่น้อย แต่ว่าโอกาสได้เซตนี่มี ส่วนเยอรมันนี่ก็ยากอยู่ แต่ว่าก็มีหวัง เพราะว่าอีหยังก็เกิดขึ้นได้ในสนาม เฮาก็หวังอยู่กับเยอรมันนี่ โดมินิกันนี่ก็โตใหญ่โตสูงโตยาว แข็งแรง แต่ว่าเฮาก็ถามว่าเฮาเคยชนะบ่ เฮาก็เคยชนะเด้ เฮาก็มีหวังคือกัน ส่วนแคนาดานี่ผมว่าหวังไว้หลายกว่าหมู่ ถ้ามันแพ้มา 3 ทีมนี่ก็ให้มาชนะแคนาดาซะ เพื่อการันตีเข้ารอบ อย่าตกชั้นเด้ครับ ถ้าตกชั้นแล้วโอ้ย ขายหน้าเลย ทีมไทย เขาแฮงย่องอยู่ <laughs> เอา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าเฮาจั่งมาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ